สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่ป้าน้าอาทุกๆท่านเด้อ
อ่า ตาสวัสดีนะที่ขาดมาบาดนะ
สาวจ่อยบุกมายังพี่เนาะ
ปุ๊บมาต้องที่ไหน
มึงมายังก็เฮ้ยได้ยินข่าวว่าเวี่ยวเวี่ยว
ปุ๊บอ้าคุณงานมัน
ที่มาหาผู้บ่าวจะวะ
แม่นถ้าผู้บาปนะ
เอา
ไปเบิ่งหน้าก็เราทำได้
อืม
เออเอาใส่หน้าคือสมา
ฉันบ่เฮ้ย อยากเบิ่งหน้าผู้บ่าวเราสันได้หากจักอยู่บ้านได้ยังบ่ฮู้เลย
เออ ทำแบบนี้ โอ้ครับ
เป็นครั้งแรกอ่าบรรยากาศเก่ากลับขึ้นมาก็เป็นครั้งแรก
อ่า
เป็น อ่ากลับขึ้นมาก็คือว่านั่งก็เคยไปกับเฮาอะไรเนาะพี่น้องไปใส่กับไปนำกันนะจ๊ะ
แม่น ปลาสุดแล้วนะ
ก็ก็เข้าอยู่ซะนี่แหล้ว
เออดีดี
เอฟซี ก็ถามเขาอยู่เนาะว่า คือผู้ส่วนนางหนาดนางสนีเนี่ยชวนแล้วพี่น้อง ตัดพ้นแห้งเขาเลยบ่ได้ไปมันทางเปื้อน
ตกแห้งเนาะ
เฮาก็ส่วนให้เนาะเว้า
แม่
บ้าบ่เฮาก็ฮู้จักคือกันพี่น้องเอ้ย
ฝนตก ฝนตกแห้งนะ
โทรส่วนแสดเพื่อนทั้งโทรทั้งแสดนั่นแหละ
ตะเวนเหลื่อมตามุมมอง
พี่พาสจอยมาหาผู้บ่าวพี่น้องเอ้ย
อืม
ครั้งแรกบ่เคยตกก็บ่ได้เคยเห็นหน้าตัวจริง
ครั้งแรกนะ
บ่ได้เคยเห็นหน้าตัวจริงเลยเนาะ
แม่นี่ตัวเฮ็ดอยู่ในซ่องพี่น้อง เฮ็ดในซ่องจ้า
เห็นในซ่องเห็นตัวจริงตัวสิเห็นได้เด้อเฮ้ย
แต่เฮ็ดตัวจริงก็ให้คาซี
สิสิ
ตัว
ถามอยู่บ่
ตัวเขามีเมียไปจ้า ทะลุนทางพี่น้องเลย
มีเลยโสด
ว่า ว่าจะปักไปเหีย
โสดกำลังกัน
อือหือพี่น้องยากเนาะ
ดูใจกับน้องนัดเด้
อืม
อ่ะตัวก็ยังบอกว่าบ่ได้เอาเมียมันก็ยังว่าสิถามสิสอยัง
อืม อ่าอ่อนขาดเนาะ
อืม
โอ้ย เนื้อขาดบ่ว่า
เฮามาเวียกน้อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเฮามาธุระเฮาบ่ได้มาเล่นเด้อพี่น้อง
เออ
เฮาส่วนน้องจ่อยมานำเฮาย่านเขาลาดทางพี่น้องเอ้ย
นี่จ้า
มาเวียกหน่อยนึงมีธุระกับน้องนัดเพิ่น
ตัวนี้เรื่อง
พี่น้องจ๋า น้องบิวสงสัยกำลังคุยกับแม่พี่น้องเอ้ย แต่ยินยายจื่นว่าคอยไปเด้อว่าซั่น อย่าไปสุ่มสี่สุ่มหาเด้อว่าซั่นพี่น้อง
ป้าป้าป้าขออู้
ไอ้ใส่
ป้าพี่น้อง
ไอ้ใส่จ่อย
หุ่นหุ่น
ตัวใหญ่ติ
เออ
นี่น่ามึงเฮ้
อู้ป้าป้าพี่น้อง
ย
เออ
ป้าเขาเอ้ย เฮ้ยเสือมึงดูเสือมึงดูเสือมึงซื่อๆบ่เอาดอกเขาบ่ให้ดอก
เสิร์ฟได้เด้อขอเบิ่งได้
ขอเบิ่งในเด้อนะขออภัยเนาะ
ขอเบิ่งได้ สมหาหอเนาะ อ้าวหอย
อืมบ่มีพี่น้องเอ้ย
ปลาพี่น้องได้ตกแม่
น้องบิวให้ว่าซั่นพี่น้องคุยกับแม่อยู่
เออ น้ำใส
เดี๋ยวจังว่ากันอีกทีเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจังเขาเจ้าแล้วเวียกเขาจังคุยกันพี่น้องเอ้ยน้องบิวให้พี่น้องเอ้ย
แตงโดน
พี่น้องเอ้ยมาเพราะว่าพากันหายกันห้อง
โอ้สบายดี
จะแม่นสะอาด หายหักหยุดพี่น้องเอ้ย
คุยกับแม่ติล่ะ
อยู่คลิปน้อง
คิดว่าแม่เจสิบ่มาแล้วสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
ก็เป็นบังเอิญเนาะแต่มันเป็นอะไรความผูกพันแล้ววะ
แม่นความผูกพันนะแล้ว
มา ตะกี้ว่าห้าว่าสิมาเอิญมาเฮอจะมาหนทางเปื่อนว่าโอ้ยนัดกันน้องนัดเลยว่ะ ก็บ่ได้นัดอะแหละคุยกันว่าเออ
แม่น
อยู่บ้าน
มีธุระหน่อยหนึ่งหั้นนะก็เลย
แม่นเลย
ครับบ้าน
มามื้อนี้บ่ได้เตือนไปเลยมา
ยัง
ห้องหายน้ำ
เอาน้องจอยมาเป็นเพื่อน
หลาพอแล้วลูกว้าวได้เลย
แม่น
ก็อยู่อย่างนั้นแหละ
ลูกพอแล้ว นางเป็นอะไรนางตื่นเต้นแบบใด
มาผัดอัน นางบิวเป็นคุยกับแม่เพิ่น
สบายดีพี่น้อง
หายไปซื้อ
สบายดีป่ะลุง
อืม
นางบิวคุยอันแฟนแม่น้องบิวคุยกับบ่าวตาย
เฮ็ดคุย คุยกันรู้เรื่องได้เพิ่น
มาพอมาพอ
เศร้าลูกเศร้าเศร้าเศร้า
เช้าลูกล่ะ
พอแล้วพอเลยลูกพอแล้ว
เศร้าเศร้าเจ้าหน่อยอันเออเจ้าหน่อยอันระบ่าวพาเมื่อ
อืมเจ้าน่ะบ่ได้คุยซั่นได้นี่ลูก
บ่ต้องหายลูกหลาบ่ต้องหาย
เพิ่น
เศร้าเศร้า
แม่นเบิ่งหน้าแม่ดูบาดนี้ละ
ก็อยู่ซั่นละเพิ่นบ่ได้ไปไสหรอก
ไปเบิ่งลูกไปเบิ่งลูก
เบิ่งหน้าแม่ให้
ไปเบิ่งหน้า
มี
ชัดๆดู
แม่ก่อน
แฟน
บาดนี้ดู เอามาใกล้ๆบ่เบิ่ง
บ่ หาว่าอยากค
ซ้ำกันแล้ว
ุย
เศร้าเศร้าเศร้า เบิ่งหาผมนะแม่มันให้ใหม่
เอ้ย
ซ้ำกันแหละก็จะ
อยู่แค่คนเดียวน่ะ
หาว่าอยากคุยอยากเบิ่งหาว่า
อืม
โอ้ยเออยางหนนะอาหารร้านใหม่นะกว่า
อยู่ในถุงค่ะมี
อืม
เอามาลูก
ทำไม
แม่น
อันเดียวกันเลย
ปัดสิเกินก็เก้านี่ภาษามัน
อืม
ผมดูกลูกเลย
กินน้ำพี่ด้วยไป กินแม่เป็นมากกินด้วย
โอ้เพิ่นก็กินอยู่แต่ว่า เพิ่นบ่ค่อยอ้วน
ไปขอทางนี้
แม่น
พอไพ่
โอ้ย ตาย
ปิดปิดน้ำมาท่านนะสิบอก
บ่ทันก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้องเป็นหยังดอกหอยหายเนาะอยู่ได้จ้ะ
แม่นั่นแหละเฮาก็เก้อๆกันแล้วนี่นะ
หายแล้วก็หายหัว
หายแล้วก็สิหัวบัดนี้
สาเหตุไปแล้วบาด
ร้านสาวกับหัวบังรุ่นนี่ โหดโพ
เป็นยังไงเฮ้ย
พากันหายน้ำตาหลักน้ำตาไหล
โอ
มาเสร็จน้ำหู
เห็นบ่จังได๋
้
น้ำตาแล้วป้ามึงดูในน้ำหูน้ำตาในเสือสนีจนเปียกเลย
นี่แหละ ลูกมาพี่นี่นั่นน่ะ
มึงดูอีหลาบัดนี้คุยน้ำแม่เด้อบัดนี้เด้อ
เช้าซะลูกเช้าซะ
เบิ่งหน้าแม่บัดนี้
คุยคุยคุยได้บ่ลูก คุยบ่ได้
คุยบ่ได้ เหลือแต่หายแฟน
ยังบ่เคยเจอ
ดีใจ
เจอครั้งแรกน้ำตาไผก็ออกเซลๆเพราะว่า
พากันหายนำกันเบิด
แม่เด้
โอ้ยจะน่ะกะซีนจะน่ะเพิ่นมาหลินกะสิโทรไปเลยเลยหั่นแหละ
แม่ได้ดีใจบ่ที่ได้กัน ที่ได้เห็นหน้าลูก
แม่ได้ดีใจอยู่บ่
โอ้ยเจ้าของซอก
เจ้าของช่อง สิเป็นลมก็เจ้าของซ่องอยู่นะ
ในหัวแล้วบัดนี้หายแล้วสิหัวซะก่อน ใครแน่
เจ้าของซ่องเอาอยู่ปืดปืดอยู่
ปืดปืดเลย
แล้วตอนนี้อยู่อยู่ที่บ้านเนาะ
บบ้านนี้ใช่ก็เลย
อืม
บ้านปิ่นให้เบิ่งดูบ้าน
บ้านบ้าน บ้านอยู่ที่ไหนนะ
ประจวบนะ
ที่ไหนนะ
โอ้เราอยู่ประจวบอืมเราอยู่มันยังอยู่ประจวบคือเก่า
โอ้ยังอยู่ประจวบอยู่ ยังอยู่ประจวบคือเก่าลูกแม่บ่ได้หนีไปไสแค่โควิดนั่นมันมาหากันบ่ได้
เออ แม่ติดต่อมาบ่ได้ เออติดต่อหากันบ่ได้คือว่าลาวกับไทยจังสิไปติดต่อหากันอยู่ไสเนาะ
อืม
แม่นแม่น
มันแบบว่า
แต่
มันบ่คือแบบเมืองไทยคือกันนะเนาะบอกบ้านบอกอำเภอเนี่ยนี่นะ
ของตะกี้บ่แม่นเฮ้ย บ่แม่นว่าตะกี้นะบ่แม่นสิมีเฟซมีไลน์แนวนี้
โอ้ย ก็แม่นแหละ
มีแต่เฮาไปซื้อเบอร์ไทยแล้วก็คันมาลาวน่ะบ่ได้เลยเบอร์ไทยน่ะแม่ได้ถิ่มโล่ด
แม่น แม นแม่นแม่นต้องเข้าใจลาวคือกันนั่นแหละ บ่แม่นสิอยู่ทางไทยไปเออจังหวัดนั่นจังหวัดนี้ยังไปตามหากันได้
แม่น
อันนี้อยู่เมืองลาวสิให้ลาวผู้เดียวนะว่าขวบมาหาจักสิมาแนวใดเนาะ
อืมพอดีเลยลง
อยากเขาเอาไป
ถามเราดูเราดีใจบ่ที่ได้เห็นลูกนี่ที่ได้
โอ้ยได้ดีใจอยู่บ่ได้เห็นลูกสาวน่ะ โอ้ยเราก็หาย เราก็หายเพราะลาวได้
มื่นตาบักแม่เด้อลูก
เออเมื่อตาบังแล้วเนี่ย
อันน่ะอันน่ะอันน่ะคือหน้าคือกันกับอีลอยน่ะ
นะ
น่ะ
อันเดียวกันเลย
อัน
หนา
ต่างแต่น้องบิ
เดียวกันลูก
คือกัน
วดำ
อื
เลย
ม
โอ้
อืม
ลูกสาวก็จนเสียผัวแล้วแหละ <laughs> เป็นสาวแล้ว
น่ะอันเดียวกันลูกหน้าตาน่ะเออื
อ ม
อืม
อืมอืมอืม
น่ะพี่สาวอีลอยเอาผัวไปแล
อันเด้ เอื้อยโตก็เอาผัวเลย
้ว
<laughs>
อืม
ยังเหลือแต่ลูกสาวผู้เดียววะ โอ้
มีจักคนลูกเรา
ลูกเรามีสองลูกเจ้ามีสองคนบ่
สบายดีกล้องสบายดี
อ๋อ
อืม
ไหน โอ้
อุ้ยอุ้ยไปตาหึนแท้น่ะอุ้ย
อื
อ่า
ม
อื
อืม
อ่ะคนนี้คนมาตรงนั้น
ม
อืม
เรามีลูกอีกคนหนึ่ง
อืมอืม
เป็นร้องยัง
อืม
หยุดหยุดแล้ว อันนี้ลูก
อืม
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 เศร้าลูกเศร้า
ผูก ไป
อันน่ะน่ะน้องนั่นน่ะบ่เห็นหายไปลอยอยู่
อืม
อุ้ยจ้าเอ๋
อืม
เรียนไปเลย
อืม ไปละอืม
เออ
อืม
อืม
อืมมาส่งมาอีกแล้วนั่นน่ะ
เออผิวดำ
นั่นน่ะนะ ดำคือกันกับนี่แหละนี่
อืม
อืม
คือคืออยู่ อืม
อืมหัว
เออมาเห็นเอื่อยนะหัวเด้นะทักทายเอื่อย
อืม เป็นไงน้องบิว อืม
อืม
อ่าเรียนก่อนแม่บอกว่าเรียนก่อน ยังบ่ทันจักแต่งจักหยังดอกยังน้อยแต่ว่ากระโตนั่นใหญ่ซื่อๆใหญ่แต่กระโตซื่อๆเพิ่นนั้นยังแบบยังเป็นนิสัยเด็กน้อยอยู่
เรียนก็ไม่ค่อยมีเงินหรอก
เออ
เฮียนมันเฮียนอยู่ปอใด
เรียนอยู่มหนึ่ง
มาหนึ่งไม่ได้อื
มหนึ่ง อืม
ม เพิ่นก็ลำบาก ครอบครัวเพิ่นน่ะ
เรื่อยแล้ว
ลำบากหาเช้ากินค่ำอึดอึด
อยู่กับแม่ใหญ่
อดอดหิวหิว
แม่นอยู่
นางเป็นคนอ้วนซื่อ
อืม นางหากมีกระโตซื่อๆ
คืออยู่ไกลเนาะคืออยู่ไกลไกล
อืม
ตอนนี้แม่ก็ไม่ค่อยมี งานแม่ก็ไม่ได้ทำ
อืม
ตกงานกันหมด
อ
จ้าเข้าใจืจ้ากระช่วงนี้ก็
ม เพราะว่าโควิดตั้งว่าแต่เฮิงอะเนาะ
ช่วงนี้กันก็ไดีกินอิ่มนุ่งอุ่นแล้วเพราะว่านางนัดนางชะนีเพิ่นได้ไปหากะ
แม่น
มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซอย
มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเมตตาซอยเพิ่นให้เพิ่นได้มีกิน
แม่น
ขึ้นดีขึ้นหน่อยนึง ก็หลายเติบเนาะ
แม่น
ไปเติบ
แม่นก็ได้เติบ
ดีขึ้นหลายเติบ
จนจะได้อยู่เพื่อน
แม่นสิว่าหน่อยหนึ่งย้านผู้ใหญ่น้อยใจ อะไรเติบหลายสุด
จนสิได้มีเฮือนอยู่แล้ว
ก็ถึงก็ถึงหันว่าหลายแหละ
ๆแม่น
เพราะว่า
ลาย
ถ้าเทียบใส่แต่ก่อน
แม่น
แม่น
ใส่ลังน้อยใส่ลังใหญ่เนาะ
อืม
เปรียบเทียบบ่ได้เนาะ
แม่น
แม่น
หลาย
ก็แนวใดก็
เจ้าอันได้เบิ่งใน
เราก็อยาก
YouTube อยู่บ่
เบิ่งจ้า
เออเบิ่งเด้อเบิ่งลูกสาวเดี๋ยวสิไปถ่ายให้เบิ่ง ถ่ายถ่ายพ่อพ่อกับอันลูกให้เบิ่งเด้อ
จ้า
ยังไม่ใจอยู่
น่านเห็นว่าเพิ่น
อืม
เนาะ
เบิ่งอยู่
หันเด้หันเด้ นั่นน่ะ
อืม
พ่อถือพ่อคือขี้ร้ายแท้
<laughs>
<laughs> โอ้ย ตะกี้แฮงขี้ลายกว่านี้
เราบ่ได้แต่งตัว
พ่อคือขี้
ไป
คนอึดๆอยากๆนะคือ
ร้ายแท้
แม
แบบว่า
เห็นน่ะแล้ว
่น
เราบ่ได้แต่งตัว
แม่นเราอดอดหิวๆเนาะก็จ่อยจ้องอะไรกินบ่อิ่มบ่เต็ม
แม่น
แม่
ที่บ่มีวิตามินอิหยังกินก็แบบลางมื้อกินข้าวคาบเดียวซ้ำ
น แม
แม่น่
น
กับความลำบาก
แม่น
ได้ยินอยู่บ่พอเว้า
เพิ่นก็บ่ได้ไปทำงานอยู่ไส ก็เลี้ยงไก่อยู่นา
อยู่ไทยเห็นอ้วนเอาอ้วนเอากินพุงคุย
มามาบ้านบ่มีกินแล้วก็จ่อยติ
<laughs> บ่มีบ่มีไผอั่นดูแลแล้วก็บ่มีบ่มีกินพร้อมจอย อยู่ตามลำพังผู้เดียวอยู่นา เขามาหาลูกอยู่มื้อละเทื่อหั้นแหละ ก็เดี๋ยวนี้เพิ่นก็มาเฮ็ดงานเฮ็ดอันเรือน ซอยน้องชายเพิ่นอยู่เรือน
เที่ยงหน้าเพิ่นเห็นอยู่บ่มันจะเอาไปถ่ายคลิปนะ
เถียงนาเพิ่นน่ะอยู่อ่าเถียงนาเพิ่นก็เห็น
เอามื้อสัมภาษณ์น้องบิวกับพ่อน่ะเห็นบ่
นั่นแหละบ่อนเพิ่นอยู่นั่นแหละเถียงนาหั้นแหละ
ถามเราดู สัมภาษณ์น้องบิวกับพ่อน่ะเห็นอยู่บ่
น้องนัดสัมภาษณ์น้องบิวก็พอเห็นอยู่บ่
เห็นจ้ะ
เออแล้วเบิ่งคลิปอยู่
โอ
เราเป็น้ตะแพงเนาะเห็น
โอ้ย
เจ้าเคยเข้าไปคอมมงคอมเมนต์อยู่บ่
หน้าตา หน้าตาเราเป็นตะแพงนะ
แต่แรกๆเฮาก็บ่กล้าอั่นเล่าหานะเนาะย้านว่าเราบ่เข้าใจ
ไปพ่อลูกมาจังไดแน่นี่นะ
ลูกก็มีแต่เนื้อแต่หนังเนาะ
เฮาบัดพอเราก็เบิ่งคลิปเฮาอยู่
ขนาดแบบว่ากินบ่ได้ค่อยอิ่มไปได้ได้เนี่ยลูกนะนี่
อ
แต่ว่ามีเนื้อมีหืนังเต็มไม้เต็มมือคือหยังนี่เป็นตาตีคือหยังนี่ลูกเพิ่น
ม อืม จังหวะนี้หน้าตาคำหยิ่งคำจาคือกันเมิด
อืม
อืม
คือแม่
ไม่คุยกับแม่เหรอลูก
คุยนะแม่
คุยกับ
คุยนะแม่เหรอ
คุยกับแม่สักคำสิ
บ่คุย คุยดีไหมลูกคุยคุย
บ่คุยนี่สร้างสร้างลือว่าดีใจ
สร้างหรือดีใจ
ดีใจ
ดีใจ
ดีใจ อืม
นึกว่าสร้างสะดอกจะบ่คุย
นั่งนั่งนั่งสิหายอีกเลย นั่งจะมาเห็ดให้หายแล้วพอเลยลูก
บ่เว้าเรื่องแม่นี่นั่งน้ำตาหมอถ้าจะได้คงแบบว่านั่งบ่เคยมีแม่แบบนี้นะมีแม่เลี้ยงมานี่
ต้องหายดอกลูก
นะแม่แม่ก็เต็มอยู่นี่นะผึบอยู่นี่
เฮ็ดเพื่องมี
พ่อรู้ว่าเศร้า
ให้อีกแล้ว
เฮ็ดเพื่อง
โอ้ย
งาน
บ่ได้คุยดอกคะแนนนี้
งานได้เลย
แล้วแพ้ก็พัฒนาออก
ถ้าจะเอาเลยได้ยิบอะไร
เศร้าลูกหลานเศร้า แต่เฮิงน่ะน้ำตาสิเบิด
เที่ยวกันนะบ่าวเหรอลูก
แม่น
ลูกไปเที่ยวกันนะบ่าวเหรอ
แม่นเพิ่นมาก็ลำบากเพิ่น
ระบาดแล้วอย่าง มันพอไปแล้ว
อืม ทำพ่อพอแหละพ่อจำพ่อเพิ่นพอแหละละบ่าวนั่นละบ่าวเลี้ยงเพิ่น
พอที่หนึ่งก็ไป พออยู่เพื่อนพอที่สอง
อืม เพิ่นก็สิเมื่อหายายเพิ่นละแหละ สิพากันเมื่อแล้ว
คอยในเด้อขี่รถนะรถแห่งสูงๆจนร้านตกปะบ่ฮู้
อืม
ขี่ไวน้องบิวอะขี่ไวเลยน้องบิวอะ
เมื่อซะ
เมื่อแล้ว
ซื้อเพิ่นนะซื้อน้องบิว
หาโมงแล้วนะเฮ้ย
เออ มานี่ เล็กมานี่
อ่ะกันหากันลาคลิป
อืม เจ้าหน้าที่เลย
สิบ
อืม
แล้ว ลานเลยล่ะสาว
มันคิดถึงแม่เปล่า
พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
คิดถึงแม่เปล่าลูก คิดถึ
ยังน้ำตาอันอันไหนอยู่
ง
บ่จักแนวว่าพี่น้องเอ้ย
แม่นมา
นี่ก็ขอบคุณหลายๆค่ะ
นั่งกับคุยบ่ได้เนาะ
ถึงแล้วจะร้องทำไมล่ะลูก
เลย